หากลูกน้อยมีอาการแพ้นมวัวคุณแม่ควรเลือกนมแบบไหนดี สาเหตุที่ลูกของเรานะคะ แพ้นมวัวตั้งแต่แรกเกิดก็คือหนึ่งนะคะคือแม่ท้องกินอาหารที่กระตุ้นโรคภูมิแพ้ เช่นอาจจะดื่มนมวัว แล้วส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เกิดมาก็แพ้นมวัวได้สองก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่มีประวัติเรื่องของการแพ้นมวัวมาก่อน ก็ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์ที่เกิดมาเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้นมวัวสูงกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีประวัติสามก็คือคุณแม่ดื่มนมวัวมากจนเกินไปคำว่ามากคือปกติเราเคยดื่มนมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะหรือคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ดื่มนมประมาณนี้นะคะวันละหนึ่งแก้วหรือสองแก้วหากคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนนะคะมีความเข้าใจผิดคิดว่าดื่มนมเยอะๆดื่มนมแทนน้ำบางคนดื่มเป็นแกลลอนเลยก็มีนะทำให้ลูกผิวพรรณสวยสดใสผิวขาวนวลเหมือนนมก็ส่งผลทำให้ลูกเกิดมาแพ้นมวัวได้เพราะคุณแม่รับประทานนมวัวเยอะจนเกินไปนั่นเองสำหรับอาการลูกของเราแพ้นมวัวนะคะคุณแม่จะสังเกตได้แบบนี้อันดับแรกนะคะก็คือมีผื่นขึ้นตามผิวหนังเลยนะคะอาจจะคันหรือไม่คันก็ได้หลังจากดื่มนมวัวไปผื่นขึ้นเลยข้อที่สองนะคะก็คือมีอาการปากบวมตัวบวมเกิดขึ้นได้ข้อที่สามนะคะคือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเกิดขึ้นข้อที่สี่นะคะคือปวดท้องถ่ายอุจจาระเหลวท้องเสียมีมูกปนเลือดออกมาร่วมด้วยข้อที่ห้านะคะคือมีอาการคัดจมูกนะคะ จามบ่อยนะคะน้ำมูกไหลหายใจคลืดคลาดอันนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยแพ้นมวัวได้หลังจากที่ดื่มนมวัวไปแล้วนั่นเองค่ะคราวนี้หากลูกของเรานะคะมีอาการแพ้นมวัวเนี่ยเราจะเลือกนมแบบไหนให้สำหรับลูกเราการเลือกนะคะก็คือดีที่สุดนะคะก็คือให้ดื่มนมแม่นะคะแต่แม่ต้องไม่ผลิตภัณฑ์ รับประทานอาหารนะคะหรือว่าดื่มนมวัวนะหรือผลิตภัณฑ์จากนมวัวเพราะอาจจะส่งผลทำให้ลูกแพ้ได้หากลูกกินนมแม่ข้อที่สองนะคะก็คืออาจจะเลือกนมแพะก็ได้นะคะนมแพะก็มีเป็นนมที่ใกล้เคียงกับนมแม่มากที่สุดข้อที่สามนะคะก็คือนมถั่วเหลืองดัดแปลงสำหรับทารกนะคะไม่ใช่นมถั่วเหลืองน้ำนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้อันนี้ไม่ใช่ต้องเป็นนมถั่วเหลืองนะคะดัดแปลงสำหรับทารกแล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็คือนมชนิดพิเศษนะที่ไม่มีโปรตีนของวัวนมวัวเนี่ยเป็นส่วนผสมก็สามารถให้ลูกรับประทานได้เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณแม่จะเลือกซื้อนมผสมนะคะหรือว่านมผงสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวสำคัญที่สุดคุณแม่ต้องอ่านฉลากนะคะว่าไม่มีส่วนผสมของนมวัวโปรตีนจากนมวัวเป็นหลักนะคะหรือว่า นมนั้นจะระบุระบุไว้เลยว่าเป็นนมพิเศษสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวนะสรุปแล้วนะคะเด็กที่แพ้นมวัวนะคะเกิดจากประวัติของพ่อคุณแม่หรือคุณแม่ตั้งตั้งครรภ์ดื่มนมวัวมากจนเกินไป แล้วถ้าหากลูกของเราแพ้นมวัวนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงสำหรับการกินโปรตีนจากนมวัวแล้วจะทดสอบก็คือลูกอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะถึงทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่าลูกของเราจะมีอาการแพ้โปรตีนของนมวัวหรือไม่นั่นเองค่ะ